สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผม Worachai Chaleesri หรือว่าชัย ดอท คอม ครับ อย่างที่บอกครับโอ้โอ้ มันได้จริงๆเหรอเนี่ย ผมทำงานมาทั้งชีวิตครับ โดยใช้แรงกาย แรงใจของตัวเอง แต่ไม่เคยใช้สมอง ไม่เคยใช้เทคโนโลยี ทำไมคนที่เขารวยเป็นร้อยล้านพันล้าน เพราะเขามีตรงนี้ เขามีวิสัยทัศน์ เขาศึกษาเรียนรู้ครับ พอผมมาศึกษาเรียนรู้และเข้าใจ ผมไม่สามารถพูดอ้างอิงได้ เพราะไม่รู้ว่ามันจะละเมิดลิขสิทธิ์ใครเขาหรือเปล่า แต่พอมาศึกษาเรียนรู้จริงๆ มันได้จริงครับ เราทำกิจวัตรประจำวันเราทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเอาสิ่งที่เราส่งให้เพื่อนคุยกับเพื่อน ผ่านเฟซผ่านไลน์ มาผ่าน เพจ คิว คิว ก็เท่านั้น ผมหวังเพียงแค่ต้องการ มีเงินเข้าอีกทางหนึ่งครับ เพื่อให้ส่งลูกเรียน มีเงินเข้ากระเป๋าอีกทางหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้หวังเป็นร้อยล้านพันล้านหรอกครับ มองเห็นเป็นโอกาสครับผม และได้ฟังโค้ชหลายๆคน แล้วมีเอกสารอ้างอิง เชื่อด้วยเหตุด้วยผลครับ มีสติครับ ผมค้นหาตัวเองมาทั้งชีวิตครับ ใช้แต่แรงไม่เคยใช้สมอง กว่าจะหาตัวเองเจอครับ ผมให้โอกาสตัวเองครับ ผมเคยปิดกั้นโอกาสตัวเอง ผมไปยึดติด ในบางสิ่งบางอย่าง ไม่ขออนุญาตเอ่ย ผมห้าสิบกว่าแล้วครับ สิ่งไหนที่เคยผิดพลาดมา ขอเป็นบทเรียนชีวิต อยากบอกกล่าวเพื่อนๆครับ ลองเข้ามาศึกษาดูครับ คุณไม่เสียอะไรหรอกครับ จะว่าไม่เสียก็ไม่ใช่ แต่ทีแน่ๆ คุณต้องเสียเวลาศึกษาเรียนรู้ พอเข้าใจแล้วมันจบครับ มันไม่ได้ทำทั้งชีวิตครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร คุณต้องมีเกษียณ เมื่อคุณเกษียณแล้ว คุณก็ต้องทำงานใหม่ หางานใหม่ ไม่งั้นคุณเมื่อคุณเกษียณมา กลับมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ไม่กี่วัน ไม่กี่เดือนก็ตายครับ เพราะสมองไม่เคยใช้ร่างกายไม่ได้ออกกำลังกาย มันต้องมีวิชาชีวิตต่อจากวัยเกษียณครับ ลองไม่ปิดกั้นตัวเอง ลองมาฝึกษาฟังเรียนรู้ดู ถ้าคุณเกษียณแล้วคุณก็มีงานทำครับ คุณจะฝึกใช้สมอง คุณจะกระตือรือร้น แต่ถ้าคุณยังไม่จบ คุณยังเป็นเด็ก หรือวัยกลางคนกำลังทำงานอยู่ เสาร์อาทิตย์คุณทำอะไร ลองถามตัวเองครับ วรชัยไม่เคยทำสิ่งไร้สาระบอกได้เลย แต่เพราะความไม่รู้ครับ ผมไม่โทษใคร และก็ไม่โทษตัวเอง แต่ผมไม่รู้ แต่ตอนนี้พอรู้แล้วมาศึกษาเรียนรู้ อยากบอกเพื่อนๆครับ ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ดู มันได้จริงๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ